ครับ แต้มสองครับพี่น้อง ติด นี่ครับ ครับผม มาแล้วครับ แต้มที่สี่ครับพี่น้อง แต้มที่สี่ครับพี่น้อง มาแล้ว ครับผม มา สวัสดีครับ กับผมออกไปหน้าหากินตามฤดูกาลชาแนลครับ นี่พาพี่พาน้องมาสิปลากดครับพี่น้อง สิปลากดน้ำห้วยครับ น้ำก็เริ่มลงครับ ห้วยทรายที่ลงไปหาน้ำโขงครับผม นี่ ภาพไม้ครับ ไปครับผม พาพี่พาน้องลุ้นเบิ่งครับผม สิมีปลาหยังเข้า ปลาหยังกินบ่ครับ ผมก็ลงเบ็ดเรียบร้อยครับ หนึ่งหลังครับ ผู้นี่หลังหนึ่งคนลงครับ น้ำก็บ่ค่อยหลายครับพี่น้อง เพราะว่าน้ำห้วยน้ำฮ่องก็เริ่มขาดแล้วครับช่วงนี้ ได้พาพี่น้องลุ้นเบิ่งครับผม หมานบ่หมานครับผม ตอดบ่ครับ ครับพี่น้อง เป็นปลาขะแยงครับ แต้มแรกพี่น้อง นี่มาแล้วครับ ครับพี่น้อง แต้มแรกครับ ปลากดหรือปลาขะแยงครับ พี่น้อง กดครับพี่น้อง ปลากด กดหน่อยครับ หน่อยสิรุ่นนี้นะครับ หลาย แต้มแรกเข้ามาแล้วครับ เก็บก่อนครับผม แต้มเล็กแต้มน้อยก็เก็บไปครับ ครับผม แต้มแรกเนาะ ปลากดครับพี่น้อง ปลากดน้อย ครับผม แต้มแรกครับพี่น้อง มาแล้วครับ แต้มแรก ปลากดน้อยครับพี่น้อง ไปก่อนครับผม แต้มแรกเนาะ มาแล้วครับพี่น้อง น้อยๆ ปึ๊บ นี่ครับ แต้มสองครับพี่น้อง แต้มสองพี่น้อง ปลากดครับ แต้มสามครับพี่น้อง นี่ มาครับ แต้มสามพี่น้อง ปลากดครับ สามครับพี่น้อง กดหน่อย ครับผม แต้ม ติดบ่ นี่ครับ กดครับพี่น้อง กด ครับผม มาแล้วครับ แต้มที่สี่ครับพี่น้อง แต้มที่สี่ครับพี่น้อง มาแล้ว ครับผม ไปขึ้นเบิ่งครับพี่น้อง ใส่เอียง แม่นปลาบ่ครับเนาะ โอ้ ครับผม โอ้ ตัวงาม เอาเบ็ดลง ครับ มาแล้วครับ แต้ม แต้มที่ห้าครับผม สีตัวใหญ่กว่าหมู่ครับ แต้มนี่ครับ แต้มที่ห้าครับพี่น้อง ครับผม นี่ครับผม แต้มที่หกครับพี่น้อง โอ้ ได้เรื่องนี้ครับพี่น้อง ถือว่าใหญ่แต่ว่าก็พอได้ปลดไปเรื่อยๆครับพี่น้อง นี่ครับ ปลากดครับพี่น้อง ครับผม แต้มที่หกครับพี่น้อง ปลากดครับ ครับ น้ำสายนี่สิไหลลงแม่น้ำโขงครับผม น้ำมันไหลมาทางเทิงครับ นี่ครับ เป็นน้ำห้วยครับพี่น้อง จากนี้ลงไปโขงก็บ่ไกลครับ นี่ครับ เห็นก้อนนี้ลงไปก็แม่นน้ำโขงครับ นี่ครับ สภาพหมายพี่น้อง นี่ครับ สรุปผลงานปลาเฮามื้อนี้ครับพี่น้อง ลอง นี่ครับ นี่ครับผม สรุปผลงานปลาเฮามื้อนี้ครับ ลองลงมาตกปลากดครับพี่น้อง ไม้ก็เป็นภาพห้วยครับพี่น้อง ห้วยที่น้ำสิไหลลงแม่น้ำโขงครับ นี่ หลังจากขึ้นจากเกี่ยวข้าวครับ ก็เลยมาตกปลากดครับพี่น้อง ถือว่าหมานอยู่ครับ ได้ปลากดหกแต้มครับพี่น้อง ตัวก็บ่ค่อยใหญ่ครับ ก็ถือว่าหมานอยู่ครับ ลองมาตกเบิ่งครับ หลังจากขึ้นเกี่ยวข้าว มาหาแนวกินแลงครับพี่น้อง นี่ก็เริ่มค่ำแล้วครับพี่น้อง นี่ก็ตกดินแล้วครับ ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆครับ ที่มารับชมคลิปให้กำลังใจครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ นี่ครับพี่น้อง เป็นภาพหมายเฮาครับ หาอยู่หากินบ้านเฮา น้ำก็เริ่มบกแน่ สายน้ำเป็นเขตไหลลงไปโขงพุ้นแล้วครับพี่น้อง ครับผม ได้ปลากดหกโตครับ พอได้กินแลงอยู่ครับผม พอได้แนวกินแลง ผมสรุปผลงานปลาเฮามื้อนี้ครับ ลองมาตกปลาครับพี่น้อง มาตกปลาลงมาซีดเบ็ด หมายห้วยครับพี่น้อง น้ำก็ไหลลงแม่น้ำโขงครับ เรามาหาซีดปลากดครับ เรามาหาแนวกินแลง ถือว่าหมานอยู่ครับ หมานปลากดหกแต้มครับพี่น้อง ถือว่าหมานอยู่ครับ ขึ้นจากเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำลงมาหาอยู่หากินแม่น้ำโขงครับ มาตกปลากดครับพี่น้อง ถือว่าหมานอยู่ครับ ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ และคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆครับ ที่มารับชมคลิปให้กำลังใจครับ